มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไวเหมือนโกหก เอ๊ะ หรือจะบอกว่าเจ็ดวันเหมือนหนึ่งปีดีนะ <laughs> เวอร์ไปไหมครับทุกคน
เฮ้ยไปก่อนเลย
แต่ก็รอจนถึงวันนัดได้แล้วครับ
ฟ้าหลังฝนนะฮะเมื่อกี้ฝนตกมานะฮะตอนนี้หยุดแล้ว
บรรยากาศก็จะ เอ่อ
ชื้นๆหน่อยนะฮะ
เฮ้ย <laughs> ระวังนะ ระวังนะดำ
สัปดาห์นี้เนี่ยส้มจุกมีนาจะเป็นยังไงบ้าง ส้มจุกมีนาจะโตขึ้นแค่ไหนแล้วนะ จะยังลากแม่เหมือนทุกครั้งหรือเปล่าหรือว่า
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
มีนะลุงเปิ้ลด้านะ
ครั้งก่อนโดนแม่ดุด้วยนะ แถมหนูเนี่ยดุแม่กลับอีกแน่
แวะข้างทาง
สัปดาห์นี้เนี่ยหนูเขาจะเรียบร้อยขึ้นไหม เรามาลุ้นกันครับ
ตีตูดหนึ่งที ไม่ไม่ตีตูดนี่นะ แวะอีกละแวะอีกละ จะเอาทุกคนเลยนะ นั่นนั่น เอาเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป ลุงเปิ้ลได้นะ
ช่วงนี้เนี่ยฝนตกครับ อากาศค่อนข้างสบาย
แม่แม่รออยู่เร็ว
อากาศแบบนี้เนี่ย
รีบไปรีบไป
ช้างก็จะชอบ เขาจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆครับ
เฮ้ย
สำหรับภารกิจวันนี้เนี่ยมีนากับแม่แสนดีมีนัดกับแม่แม่สมาชิกที่แวะไปหาไปเยี่ยมส้มจุกมีนาครับ จุดนัดพบก็คือที่สระน้ำครับ อากาศเย็นๆแบบนี้เด็กหญิงส้มจุกมีนาของเราเนี่ยจะยอมอาบน้ำไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ถ้าเขายอมอาบน้ำแต่โดยดีแม่ๆที่แวะมาหาเขาจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของส้มจุกมีนาครับเพราะว่าเวลาที่เธออยู่ในน้ำทุกอย่างเธอจะปลดปล่อยมันออกมาทุกครั้งครับ
ไปไปก่อนเลย ไปเถอะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เธอเนี่ยชอบน้ำ ใครๆเขาก็รู้
แม่แม่รออยู่ไปฟ้าห้องเลยมีนะ ฟ้าร้องแล้ว
การเดินทางวันนี้ค่อนข้างทุลักทุเลตลอดทั้งเส้นทางครับ ส้มจุกเธอเนี่ยขาแวะครับ แวะทุกจุด แวะทุกที่ แวะเยอะจนแม่แสนดีออกอาการต่างๆ แต่เธอพูดเยอะห้ามเยอะไม่ได้ไงครับ
มาสมทบ
เดี๋ยวโดนดุกลับอีก
เล่นน้ำเต็มที่แล้วนะมีนะเข้าใจก็
ลูกของเธอเนี่ย ดุมาก ขู่เก่ง
เออเล่นมันเมินเลย แม่แม่มาจะได้คุ้ม
รู้สึกว่าทุกคนที่นี่ค่อนข้างรู้ทันเกมส้มจุกนะครับ พอเธอแวะพัก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พ่อเธอก็ป้อน ป้อนแล้วป้อนอีก แล้วเธอก็แวะอีกกว่าจะถึงก็คงอิ่มท้องแหละครับ
ไป
และพ่อเอกของเธอเนี่ยก็ฉลาดครับ ขยันป้อน จะได้เดินกลับแบบตัวเปล่า เพราะว่าเขาเนี่ยป้อนเก่ง ก็พอกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยมั้งครับ ระยะทางไกลพอสมควรครับกว่าจะถึงแม่แม่สมาชิกก็มารอกันแล้ว นาทีนี้ก็ใจฟูทุกคนสิครับ ใจคงเต้นไม่เป็นจังหวะนะสิ ได้เจอลูกสาวแห่งชาติสักที หลังจากที่คอยช่วยกันดูแลมากว่าสองปี วันนี้ได้เจอได้เห็นกันแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับแม่แม่สมาชิกทางบ้านด้วยนะครับ
เอาลงไปดีไหมเนี่ย ไปลงไปแล้วพี่นะ
ได้เวลาลงสระแล้วครับทุกคน กว่าจะยอมลง พอลงก็ทุ่มสุดตัวเหมือนทุกครั้ง ปลาที่อยู่แถวนี้ก็คงไม่กล้าเข้าใกล้เธออย่างแน่นอน เพราะว่ากลัวการฟาดงวงของเธอ ถ้าเผลอโดนเข้าแล้วก็บอกเลยครับว่าสุดยอดมาก
หายไปแล้วหายไปแล้ว โอ้ตีลังกาเลยโอ้ เล่นน้ำก่อนเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำก่อนเล่นน้ำก่อน เอาขึ้นมาแล้ว อืม หาแม่แม่แล้ว
วันนี้ส้มจุกเล่นไม่นานครับสงสัยน้ำคงจะเย็นแล้วครับรีบลงแล้วก็รีบขึ้นพี่ควานก็คงทราบครับเลยไม่พยายามฝืนให้น้องกับแม่เล่นต่อเพราะว่าค่อนข้างหนาวเดี๋ยวเขาจะไม่สบายเอาได้
หาแม่แม่แล้ว บัวบัว เออ เอาอย่าอู้เลยค่ะ ไม่รู้
ขึ้นจากสระปุ๊บก็พุ่งตรงมาทักทายกับแม่สมาชิกทันทีแบบในแบบระยะใกล้ชิดเลยครับเชื่อเถอะครับทุกคนยิ้มไม่หุบหรอกครับนาทีนี้เพราะลูกสาวของเขาเนี่ยสวยมากสวยจริงๆครับ
เล่นคำเดียว อะไรอะไรจ้าอะไรจ้า
ซบซบซบ
เออซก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 อย่าจับนะ
ซบซบซบ อย่าไปจับเลยเลย
โอเค ซกเลย ซกไปพี่ซกไหม
แสบนะ
แสบแสบ
เป็นจริง
ส่วนจริงๆ ไม่นิ่งเลยอ่ะ
อืม
พอซูมปุ๊บก็วิ่งมา
อืม อืมเป็นเป็ด ดินจะไปมุดดิน
อืม
อะไร
ไม่ละไม่ละ
อะไรอะไร
ไม่ต้องเลยตัวเองไม่ต้องเลย นี่วันดี บรรยากาศ หลังฝนตก สวยงามและชื้นมาก สวัสดีค่ะ แห้งสวัสดีค่ะ จ้า
จ้า
จ้า แล้วนี่ใครเนี่ย
จ้า
อ๋ออ๋อใครเนี่ย จ้า ไอ้ไอ้ไม่ดีไม่ดี ถุงถุงทิ้งกันทิ้งกัน
ตกลุ่มเลยพี่ตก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 
พี่เอกควางเลยพี่ เอาควางให้เลย ควางให้เลยพี่
ของแท้เลยของแท้เลย
โอ้ได้ขนมจากแม่แม่ Snack snack
ส้มจุกเนี่ยเป็นช้างสวยครับ ตอนที่อยู่กระบกคู่มีโอกาสได้เจอครูลายทองเหรียญมีพันธ์ท่านกล่าวไว้ว่าช้างตัวนี้เนี่ย
ธรรมดา อ่ะจำเป็นต้องพอละ
ลักษณะทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบครับ ให้ดูแลเขาให้ดีนะ ครูลายทองเหรียญมีพันเนี่ยเขาเก่งเรื่องช้างครับ ใครๆเขาก็รู้กัน ซึ่งตั้งแต่วันนั้นที่ทำพิธีประกรรมจนถึงตอนนี้เนี่ยส้มจุกเนี่ยเขาสวยวันสวยคืนและก็สวยจริงๆ ทุกคนครับ ผมชมน้องจนเวอร์ไปปะครับ
อืม หน้าตาให้ดู
ไปนอนรับ
อืม เหนียงคอ อืม
ไม่ อันนี้นะคือกับปลา
เจมีนะ นี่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 
ใครมาแล้ว
อากาศเย็นอากาศเย็น โหบรรยากาศหลังฝนนี่คือแบบสวยนะแต่ชื้น
แล้วอบอ้าวนี่คือ
<laughs>
อบอ้าว
สวยงามแต่ชื้นหน่อยอบอ้าวหน่อย
ไม่
ปั่นจักรยานหน่อย
แต่เห็นอยู่บนหลัง
จะไปในเมืองสวนปาล์ม
อ๋อ
เห็นไกล ดูดูดูให้ดูแก้วให้ดูแก้วดูแก้ว ดู นี่คือเด็กสองขวบ
ถ้ายืน
ถ้ายืน ห้อยขาเออ
ดูดิอ้วน
ให้ดูผิวหน่อย ชุบ ไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะเอ๊ะ วันนี้เป็นนายเงียบนะครับ นายเงียบ
อันนี้เดี๋ยวน้องก็จะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
อ๋อโอเคครับไปครับ เฮ้ย มีขนมไปด้วย อ่ะสวัสดีสวัสดีครับแม่ค้าแม่กันนะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่น้อย จะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อจะไปละไปคือก็จะไปเลย โอ้โว้โว้ นี่ไง ไปแล้ว
มีดาเบนพูดเด้อเบน
ไปแล้วพี่นายกลับแล้วโอ้นี่ฟ้าสวยมาก ไปไปเร็วไปเร็วกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยว ไม่คิดเลยว่าถ้าปล่อยเจียกไปตัวแม่เนี่ยถ้าจะอื้อหือเอาละโค้งแล้วไปเลยเนาะ วันนี้แบบไร้เงียบจริงๆนะฮะ <laughs> ไม่พูดเลย
หลังจากทักทายพูดคุยกับแม่เสร็จก็ได้เวลาเดินกลับแล้วครับ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆครับ แต่ก็คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป วันนี้น้องอยู่อย่างมีความสุข น้องมีชีวิตที่ดี ได้รับการดูแลอย่างดี ก็ขอบคุณโคชบาลครับ ที่ฟูมฟักดูแลเด็กพลัดหลงตัวนี้ ขอบคุณคลิปน่ารักจากทางโคชบาลด้วยนะครับ
ปวดหลัง ขี้ปุ๋มให้หัวขี้ปุ๋มนะขี้ปุ๋มมีนะ <laughs> แต่นมแม่แสนดีนี่คือแบบ เหมือนก๊อกเลย
ที่กันเลย
นะ
มีร้านนั้นเลย
ครับมันพูดนะด้วยพอดย่อยออกมาให้มีนะดูดแหละ
เรียนเรียนมันอย่างกระตุ้นเนี่ย
ครับ
เริ่มจะเริ่มจะห้าม
จนใจห่างนมแล้วเนาะ
เริ่มจะเริ่มเริ่มจะ
ปีปีแรกกับเข้าโรงเรียนอยู่
เออ เริ่ม
ปีเอ่อโครงการหกเก้าเนาะ โครงการฝึกช้าง ปีละห้าเชือก ของเราของเขากับป้าไปเพิ่นก็ สามเชือกก็หรือสอง เนาะ เราจ้างนอกเห็น เออกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ย จะเอาทุกอย่างเลย นั่นเอาเงี้ยอุ้ยหมดเลยหมดเลย ดูดู อุ้ย นี่ก็จะเป็นไรเงียบนะฮะ แวะกุฏิให้ อ่ะ เพลงผมอยู่นี่เด้อผมจะ มาเข้าไปอะอยู่เนี่ย บ๊ายบาย เอาเอาง่ายไปเหรอ เหรอ ไป ไปไป